ครับตอนนี้ ทั้งสองทีมก็ ส่งรายชื่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ลง YouTube อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ กำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ในชุดเสื้อสีแดงนะครับ ก็มีหมายเลขสิบเจ็ดบุญมาพิสุทธิ์ไสงามหมายเลขสองพรชัยเทียนทาครับ ผู้รักษาประตูพงพันธ์ เจเถื่อนหรือเจเถียนเจเถื่อนนะฮะ หมายเลขแปดประเทืองมหาชัยหมายเลข สี่สันติสุขทองคำหมายเลขเจ็ดไพบูลย์ไทยภักดีสิบเก้าสมศักดิ์เหล่าเขตกิจสิบสองเสกสรรทั้งทอง แล้วก็สิบเอ็ดเดชา สูงสันเขตหมายเลขสิบหก ธนพงษ์จันทร์สุวรรณหกปราการตู้สุพรรณเก้า รุ่งนรันกลิ่นหอมผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนประหยัดโชหนูครับ ทีมครูสายทองอยู่ชุดเสื้อสีขาวก็มีผู้รักษาประตูปรวุฒิแก้วมาหมายเลขสาม จักรพัฒน์ภูลเขตกิจหมายเลขหก สุภชัยกลางกรสิบสามสำริดทุมอ่อนสิบเจ็ดต่อตระกูลทองมูลยี่สิบกิจปทุมทองสิบเก้าอัศวินบำรุงสอนสิบสองสุนทรคงสิริหมายเลขสองปิยรัตน์ยอดดีสิบสี่อนุวัฒน์เงินอาจ แต่ที่ยังไม่ได้ ใส่เบอร์มาเพราะว่าผู้เล่นยังไม่มาก็มีทรงเดชอินอุดร แล้วก็ประวิทย์รอดรัก ผลจันต้นแล้วก็ชุมพลเปลี่ยนแฉ่ง เกิดพลมะลิต้น แล้วก็อัศนนท์จำปาหวายผู้ฝึกสอนภัยชยนต์สีม่วงผู้ช่วยผู้ฝึกสอนจำรัดอรุณวิง ผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอน ภัยชยนต์สีม่วงครับ ผู้ ตัดสินในสนาม มาสักครู่นี้เขียนว่าอนุชากิจพงศรี อันนี้เปลี่ยนเป็นอะไรแล้ว ยงยุทธ ยงยุทธนำกุลอะไร อ่ายงยุทธอ่า เขาบอกสอบตเป็ด กำลังเช็คของผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งฝั่งนี้อัธพรชัชวานฝั่งโน้นอนุชาจันศรี ยงยุทธ หมดสินป่านวีเริ่มเกมนะครับครูสีขาวกิจประชุมทองได้บอลครับ กิจประชุมทองเปิดไป ริมเส้นฝั่งขวาเข้ากลางมาให้กับหมายเลขสิบเก้าครับอัศวินบำรุงสอนครับ กิจเติมกลับขวากิจประทุมทองได้บอลปาดขึ้นมาหน้าประตู ฮึบโอ้โห โอ้โหนี่ถึงนาทีหรือยังเนี่ย อ่า หมายเลขอะไรนะเมื่อกี้สักครู่ไม่ทันมองแล้วนะ
นั่นนั่น
สิบสาม หมายเลข สิบ อ่า
สิบเอ็ดหรือเปล่า
อ่า หมายเลขสิบเอ็ดนี่
อะไรนามสกุลจะ
อ่าหมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบ
สวรรค์จันต้นครับ
อ่าสวรรค์จันต้น
อ่าสวรรค์จันต้นอ่าทำประตูให้ทีมครูสายทองขึ้นนำเลยครับ สวรรค์จันต้นนี่ระดับภาคระดับไทยครับเล่นมาแล้วนะครับ อ่าหมายเลขหกสุภชัยการกรขึ้นหลังมา มาที่หมายเลขห้าครับสมชายแรมไทยสงฆ์กวาดย้อนหลังมา ให้กับปิยลักษณ์ยอดดีออกไปทางขวา บอลเล่นต่อบอลกันเร็วครับคู่นี้ สุนทรคงสิริ เปิดไม่ได้ครับเตะ ทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านออกมาทางขวา ให้กับ หมายเลขหกครับปราการตู้สุพรรณออกขวามา หมายสี่ตวัดต่อไปทีครับสันติสุขทองคำ เปิดย้อนมาไม่ได้ครับ โอ้ หมายเลขสิบสามได้บอล สิบสามนี่สำลิดท้วมอ้นไปแล้วครับ ต่อตระกูลทองมูลออกไปทางขวาคืนหลังไปอีกทีหนึ่งสิบเก้านี่อัศวินบำรุงสอน ย้อนหลังให้กิจปทุมทอง กิจเข้ากลางมา บอลไปแล้วครับสมชายแรมไทยสงฆ์ ออกมาทางนี้ให้กับสุภชัยกลางกร สุภชัยข้อมา จ่ายใจกรมาสวยครับให้ลุ้นให้กับสำลิดท้วมอ้น สำลิดต่อข้อในมาจ่ายคืนมาที่สำลิดท้วมอ้นอีกทีนึง หักจากเส้นหลังเข้ามาหน้า เอาเวิร์ดไปนิดนึงฮะแต่ยังได้บอลอยู่ครับทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ไม่ผ่านกองหลังฝั่งนี้นะครับ ปิยลักษณ์ยอดดีแปรสวนเอ๊บยิงแป๊กมานิดครับลูกปั่น เขี่ยออกมาซ้ำอีกทีโอ้โหสกายเกือบผิดเหลี่ยม โอ้โหเกือบไปแล้วครับทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เสื้อสีแดงครับ สีขาวครูสายทอง ผู้รักษาประตูเปิดมาครับพงพันธ์เจเถียน เจเทือนครับขออภัย กิจปทุมทองเข้ามาแตะอย่างได้บอลที่หมายเลขสิบเก้าครับ อัศวิน มีการฟาวเกิดขึ้น หนึ่งศูนย์ครับสีขาวนำครับครึ่งเวลาแรก ฟุตบอลระหว่างหน่วยงานสายทองวัฒนาครับ หรือว่าอบจกำแพงเพชรสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ก็วันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันแรกที่แข่งขันอย่างเป็นทางการเมื่อวานก็มีฟุตบอลดารานะครับ เอาไปได้ไหมลูกนี้หมายเลขสองปิยลักษณ์ยอดดี เขี่ยออกมาอีกทีอ่าโดนดักไว้ได้ที่สันติสุขทองคำสันติสุขเปิดเข้ามาเกี่ยวไม่ถึงครับเอาได้บอลอยู่ครับ สันติสุขสวัสดิ์ยิงทันทีเข้าหน้าต่างครับ ไม่เข้าประตู เริ่มแก้ใหม่ครับทางฝั่งครูทรายทอง เปิดไกลมา ถวันจันต้นเอาบอลลงได้ไหม ได้ที่สำลิดทัวมอนครับสำลิดเปิดย้อนหลังติดอ๋อตรงนี้หมายเลขสิบเอ็ดเข้ามาบล็อกไม่อยู่ครับเดชาสงสันเขต เดชาเข้าไปนั่นไม่ทันครับติดสุภชัยกลางกรเปิดมา บอลอยู่ที่หมายเลขเจ็ดตอนนี้ครับไพบูลย์ไทยภักดีสำลิดทัวมอนควบไปเลยครับทันไหม ไม่ทันครับตรงนี้บอลออก ถึงเวลาแรกครับสีขาวครูทรายทองสีแดง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุ่มยกขาฟาวทุ่มผิดเปลี่ยนข้างทุ่ม หมายเลขหกจะได้ทุ่มครับสุภชัยทุ่มมาให้สำลิด บอลไป พลิกมาได้ไหมตรงนี้จ่ายทุ่มให้สำลิดสำลิดได้บอลแต่งบอล อ่า มาจากตำแหน่งล้ำหน้า พูดถึงให้เป็นลูกตั้งแต่จากจุดล้ำหน้า ไพบูลย์ไทยภักดีไม่เล่นครับ ถึงเวลาแรกฟรีคิกของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เปิดอ่าโต้ลูกมองกันนะครับลูกนี้ บอลอยู่ที่ต่อตระกูลทองมูล อ๋อเข้าไม่ทันเล่นบอลได้ก่อนครับปิยลักษณ์ยอดดีปิยลักษณ์อีกทีหนึ่ง ปิยลักษณ์ฝากไว้ที่กิจกิจคืนมาที่ปิยลักษณ์ปิยลักษณ์มองไกล ให้ใกล้หลอกกันชัดๆลูกนี้ อืมสับขาเข้ามา หมายสี่เก๋าครับลูกนี้สันติสุขทองคำเปิด ลูกมาถึงหมายเลขสองครับพรชัยเพียร นุชครับ จ่ายไม่ทะลุช่องครับติดสุภชัยกากรเคลียร์ออกมา อ้าวบอลอยู่ที่หมายเลขเก้าฝั่งนี้ครับ ลุงนิรันดร์กลิ่นหอมหรือว่าลุงนรันครับเนี่ย บอลอยู่ที่หมายเลขสิบสองครับเสกสรรทั้งทอง เสกสรรโดนแย่งมา ไปได้ไหมลูกนี้ จ่ายไปที่ว่างให้ไป โขบไปครับหมายเลขแปดประเทืองมหาชัยประเทืองได้บอลอยู่ครับกำนันบุกมาเปิดมาหน้าประตูอ่ารับได้ครับผู้รักษาประตูปรวุฒิแก้วมา ปรวุฒิเปิด มาให้กับหมายเลข สอง อ่า อ่า อ้าวหมายเลขเก้าได้บอลครับลูกนี้ ลุงนิรันดร์กลิ่นหอม จ่ายสายก้อยมาให้ลุงนิรันดร์ทันไหม หมายเลขแปดนี่ประเทืองมหาชัยครับ โดนแย่งมาได้ เปิดกองหลังเคี้ยวก็ได้ครับหมายเลขสิบเก้า สุรศักดิ์เหล่าเขตกิจตัดออกไปครับผู้ตัดสินให้ทั้งฝั่งทีม ครูสายทองได้ทุ่มครับอย่างน้ำอยู่ครับสีขาวครูสายทองหนึ่งประตูต่อศูนย์ครึ่งเวลาหลัง ไอ้ครึ่งแรกขออภัยครับ เริ่มเกมมาครับต่อตระกูลทองมูลเข้ากลางมา ได้บอลไหมลูกนี้ สมชายแรมไทยสงเปิดมาให้สำเร็จท้วมอ้อนควบล็อกเราได้ครับสำเร็จจิ้มไปเข้ากลาง แต่สวยครับตรงนี้ ยังได้บอลอยู่ที่ หมายเลขหกครับสุภชัยกลางกรเปิดให้สำเร็จท้วมอ้อนขึ้นหลังมาเอาลูกนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านตัดได้ควบเร็วเลยครับลูกนี้หมายเลขสิบสองมาเลยครับเสกสรรทางทอง เปิดไปให้กับหมายเลขสองทันไหมเอ้ย พรชัยเพียรรุตโดนกิจประทุมทองแย่งได้ อย่างได้บอลอยู่ทางฝั่งครูสายทองครับที่ต่อตระกูลทองมูล เลขสิบสามเคี่ยวมาครับสำลิดท้วมอ้อน กิจเปิดมาโอ้ยต่อตระกูลไม่ทันครับ ต่อตระกูลทองมูลครับ ผู้ตัดสินบอกเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับให้อนุโลมกันเพราะเป็นบอลส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยมีเวลาฟิตซ้อมกันมากนัก ผู้รักษาประตูเปิดนะครับลูกนี้พงพันธ์เจเถื่อน อ่าหมายสิบสองเอาบอลลงไม่ได้ครับยี่สิบสอง
ดีดีนะหมุนเห็นทั่ว
อ่า สำเร็จมองไปปั๊มไม่อยู่ครับตรงนี้ลูกกระชอกไปถึงต่อตระกูล ออกมาที่สุภชัยกลางกองคืนหลังไป ยังได้บอลอยู่ครับทั้ง หมายเลขสามฝั่งนู้นครับจักรพรรดิภูล เขตกิจ เปิดมาให้กับ หมายเลขสิบสี่ ทิ้งเร็วแล้วครับสิบสี่นี่ อนุวัฒน์เงินอาจเอาลูกนี้กองหลังยังดักไว้ได้ครับลูกนี้ หมายเลขหกปาการโตสุพรรณเปิดริมเส้นมา เดี๋ยวต่อตระกูลบล็อกไว้ได้ครับ ต่อตระกูลทองมูล ยิงไกลเลยครับต่อตระกูลทองมูลนะหมายเลขสิบเจ็ด ข้ามคานเลยครับ อ่าคอแห้งกัน
จ้าผัดไข่ก็หอม
<laughs>
อะไร
ที่ให้บ้านกินไปแล้ว
อ่าเริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้สาประตูพงพันธ์เจเถื่อนเอาลูกมาตั้ง พงพันธ์เปิด เอาเกี่ยวมาได้ครับหมายเลขยี่สิบสองนี่ ไม่ได้ใส่เบอร์ให้ยี่สิบสองผู้ใหญ่ กำนันผู้ใหญ่บ้านเบอร์ยี่สิบสองชื่อกันอย่าง
กำนันบุญมา
ไม่ได้ใส่เบอร์
กำนันบุญมา
กำนันบุญมาอ๋อ อ่าไม่น่าไม่ได้ใส่ชื่อมาให้ มาพิสูจน์สวยงามในนี้เขียนเป็นสิบเจ็ด
เป็นเบอร์สำรองแล้ว
อ่า สำสวอ่าไปได้ไหมลูกนี่หมายเลขสิบถวันจันต้นถวันพลิกมาได้ไหม เอาล็อกหลบคืนหลังมาไปหนึ่งคนสองคนให้กับสำลิดทัวมอน สำลิดเข้ากลางมา ให้ต่อตระกูลมาที่สุภชัยกลางกรคืนมาให้สำลิดทัวมอน สำลิดล็อกหลบมา เปิดเข้ากลางมาให้ต่อตระกูลแต่งบอลหนึ่งจังหวะแล้วเปิดมาให้กับสุภชัยกลางกรแย่งกันอยู่ครับติดหมายเลขเจ็ดเข้าไปพัวพันธ์ไพบูลย์ไทยภักดี เปิดไปได้ครับลูกนี้หมายเลขหกฝั่งนี้ครับปาการตู้สุพรรณ ก็ไม่ผ่านเลขหกฝั่งนู้นนะครับสุภชัยกลางกรเข้ากลางมา นี่กับ ชุมพลครับ ปิยรักษ์ยอดดีครับหมายเลขสองเปิด เข้ามาให้ต่อ ต่อตระกูลเปิด สำเร็จยิงโอ้โหลูกเป็น จับไม่อยู่ครับคนเดิม โอ้โห
อย่ายิงบ่อยแล้วขี้เกียจพลิก
หมายเลขสิบ
บอกไม่เข้าช่วย ครึ่งลูกนะ
<laughs> เสมอควบครึ่ง ก็นำไปแล้วครับทีมครูสายทองจากคนเดิมครับ หมายเลขสิบถวันจันต้น
ผู้ใหญ่เดชมาในโฮมนี่ผู้ใหญ่เอ้ย
เราบอกวายขอครูเขาว่าจะยิงกี่ลูก
อ่า <laughs>
เลขสองเลขสองผู้ใหญ่
แต่บอล ต้องซ้อมบ่อยๆแข่งบ่อยๆก็ถือว่าเล่นกันดีนะครับทั้งสองทีม
นี่ไฮโลแล้วแม่นจริง ห่วย
อยู่ที่ว่าใครจะฟิตซ้อมมากกว่ากัน เริ่มแก้ใหม่ครับอ่า
ว่าไอ้ครูโบไฮโลนี่โหแทงแม่นจังเลย
กำนันบุญมาฮะ กำนันลงเล่นเองฮะ ผู้นำที่เล่นกีฬาเป็นนะผมว่าเป็นเสน่ห์ที่น่ารักมากๆ เปิดไปได้ไหมลูกนี้อนุวัฒน์เงินอาจเอาลูกนี้
ไปกันแล้ว
บอลมองดัดหลังไปนิดนึงครับตรงนี้
เหนียวเจี๊ยกเลย
ฮะ
เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้เลยครับเปลี่ยนได้ตลอด
อ่า อ่าแล้วหมายเลขสิบแปดบอกว่าผมเปรี้ยวมานานแล้ว เออโอ้ยมงออกครับตรงนี้ อ่า มงมาโดนแฟนดารานะจะบอกให้ <laughs> ลูกทุ่มครับสำลิดทัวบอลทุ่มเข้ากลางไป เอาลูกนี้ หมายเลขสิบสองเข้ามาเบียดเจอกับหมายเลขเก้าลูกนี้รันกลิ่นหอมเคลียร์ออกไปด้านข้างไกลเลยครับ แต่ว่ากฤษปทุมทองได้บอลเปิดมาให้กับ อนุวัฒน์เงินอาจ เอากำนันผู้ใหญ่บ้านดักไว้ได้ จ่ายทะลุไปได้ครับลูกนี้หมายเลขสอง พรชัย ได้แล้วครับครูสายทองสำลิด สำลิดสวมบอลเปิดมาให้กับพวันจันต้นพวัน โอ้เปิดข้ามฟาก ลูกนี้เจอหมายเลขสิบสอง สุนทรคงสิริ ฝากมาให้กิจปทุมทองเปิดคอร์สมาไม่ถึงครับติด หมายเลขสิบสี่แล้วอนุวัฒน์เงินอาจมาให้กับสำลิด สำลิดสวมบอลทำไงดึงบอลหนีออกมาไหลขึ้นมาแถวสองให้กับต่อตระกูล ต่อตระกูลทองมูลแถวสองโอ้โหลูกนี้เข้ามาพัวพัน อย่างได้บอลจังหวะสองเก็บหมดครับตรงนี้ ปิยรักษ์ยอดดี ปิยรักษ์ออกขวามาให้กิจปทุมทอง กิจขึ้นหลังมา เบอร์นี้ยังไม่เห็นเบอร์ครับจ่ายทะลุต่อตระกูลยิงทันทีครับโอ้ลูกนี้ วางไว้ได้ครับตรงนี้ โอ้ยเกือบไปครับ ถือว่าเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ พี่เดชณรงค์ยงโต๊ะ สองศูนย์ครับสีขาวนำครับครึ่งเวลาแรกครึ่งทาง กว่า เริ่มเกมใหม่ครับผู้รักษาประตูพงพันธ์เจเถื่อน พงพันธ์ เปิดมา ติดต่อตระกูลนะครับ ต่อตระกูลทองมูลออกขวามาให้กับกิจปทุมทอง กิจเปิดมาไป